คริส ยูแบงค์ คาเนโลมีโอกาส 50-50 เท่านั้น โดยล่าสุดนั้นได้มีการเปิดเผยมาจากเบนซาลอมโปรโมเตอร์ของคริส ยูแบงค์ จูเนียร์ว่าผมจะบอกว่ามีโอกาสเกิดขึ้น 50-50 อย่างที่ผมบอกเขามีทางเลือกอยู่มากมายและถ้าผมพูดตามตรงมันไม่ได้ขึ้นอยู่กับฝั่งคาเนโลแต่มันขึ้นอยู่กับทางฝั่งของคริส ยูแบงค์มากกว่าเขาต้องการส่วนแบ่งรายได้อย่างที่เขาพอใจในการขึ้นชกกับนักชกอย่างคาเนโลซาลอมกล่าวสำหรับทางโปรโมเตอร์ของคริส ยูแบงค์ จูเนียร์เขายังได้บอกถึงความคืบหน้าของศึกระหว่างยูแบงค์กับคาเนโลว่าพวกเขากำลังมีการเจรจากับทางซูเปอร์สตาร์ชาวเม็กซิกันอยู่โดยการชกน่าจะเกิดขึ้นที่เมืองลาสเวกัสสหรัฐอเมริกาเพราะเป็นเมืองที่น่าจะเป็นเจ้าภาพได้ดีมากที่สุดสำหรับทางคริส ยูแบงค์ จูเนียร์เขาเป็นนักชกชาวอังกฤษในวัย 34 ปีสถิติการชกของเขาชนะ 33 ครั้งเขาชนะน็อก 24 ครั้งเขาแพ้ 3 ครั้งโดยไฟล่าสุดเขาชนะเรียมสมิธเมื่อเดือนกันยายนปี 2023 นั่นเอง